ก็กิจกรรมในวันนี้ครับเป็นกิจกรรมที่เราอยากจะ เฉลิมฉลองการเปิดร้านใหม่ของเรานะครับก็เราเปิดร้าน วันนี้เราจัดกิจกรรมเปิดร้าน Grand Opening Skecher The Mall งามวงศ์วานนะครับก็เรามีกิจกรรมคือ ช่วงเช้าเนี่ยเรามีการแจกคูปองไปนะครับ20 50 ใบทั้งหมดนะครับก็มีทั้งส่วนลด 1,000 บาทแล้วก็ 500 บาทนะครับก็จริงๆหลักๆคือเราอยากให้ลูกค้าเนี่ยมาดูว่าร้านเนี้ยที่เราเปิดเนี่ยเป็นแบบคอนเซปต์ใหม่ของร้านของ
อืม
Skecher เราแล้วก็มีสินค้าที่หลากหลายมากๆเลยมีทั้งแบบเสื้อผ้ารองเท้านะครับแล้วก็สินค้าเนี่ยครอบคลุมทั้งแบบไม่ว่าจะเป็นทุกกลุ่มลูกค้าเลยไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เด็กถึงผู้ใหญ่เลย
ซึ่งจริงๆร้าน Skecher ร้านนี้น่าจะเป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดในละแวกของนนทบุรีแล้วเนอะใช่ค่ะในละแวกนี้นะคะ
ใช่จริงๆถือว่าตอบโจทย์สำหรับชาวนนทบุรี
อืม ใช่ค่ะ
ครับ จริงๆถ้าพูดถึงเรื่องคอลเลกชันนะครับก็อยากชู 3 ตัวเด่นๆแล้วกันก็ตัวหนึ่งเป็นตัว Hello Kitty นะครับที่อยู่ด้านหลังผมนะครับอีกตัวหนึ่งคือเป็นตัว Jeremy Will ที่ผมแล้วก็น้องก้าวหน้าใส่นะครับแล้วก็ตัวล่าสุดคือคอลเลกชันกับคุณมิวสุประสิทธิ์นะครับซึ่งอยู่บริเวณ
ค่ะใส่
display ด้านหน้านะครับก็ 3 ตัวนี้เป็น3คอลเลกชันที่เป็นคอลเลกชันใหม่ไลฟ์สไตล์ที่เราอยากจะ นำมาให้กับลูกค้าเนี่ยได้เลือกซื้อเลือกช็อปกันนะครับแต่จริงๆแล้วนอกจาก3คอลเลกชันซึ่งเป็นคอลเลกชันหลักของเราจริงๆเรายังมีสินค้าอื่นๆซึ่งเป็นแบบ key ของเราที่ขายดีมากๆอย่างเช่นแบบรองเท้าวิ่งรองเท้าเดินนะครับซึ่ง ก็เรายังมีสินค้าให้ลูกค้าเลือกช็อปได้เยอะแยะมากมาย
ซึ่งด้วยเทคโนโลยีนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยรองเท้านี่มันใส่สบายมากใช่ไหมคะคือแบบยืนนานๆเดินนานๆเนี่ยด้วยเทคโนโลยีมันช่วยทำให้เราสามารถที่จะอยู่ได้นานมากเพราะว่าด้วยมันใส่สบายใช่ไหมคะใช่
ใช่คือจุดเด่นของ Skecher อย่างหนึ่งคือน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ ทุกรุ่นรองเท้าเนี่ยคือเรามีเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นแบบตัว insole ตัว outsole แล้วก็วัสดุที่ใช้เนี่ยคือเป็นวัสดุอย่างดีก็ถ้าใครได้ลองใส่ Skecher ดูน้อยคนนะครับที่จะไม่ซื้อจริงๆคืออยากให้มาลองใส่แล้วก็ลองเลือกจะได้รู้ว่าเฮ้ยเรามีสินค้าที่แบบมันใส่สบายจริงๆนะ
ใช่
ครับ
ใช่แล้วก็จริงๆได้ร่วมงานกับพี่ๆ Skecher CSC แบบบ่อยมากๆ แล้วก็ได้มีโอกาสใส่ Skecher ตลอดอยู่แล้วฮะเรียกได้ว่า เกือบทุกงานเลยจนแฟนคลับแซว <laughs> ว่าวันนี้ก็ใส่ Skecher อีกแล้วอะไรฮะ
ครับ
ก็ต้องบอกเลยว่าใส่สบายมากๆ แล้วก็ไปทำงานหรือว่าไปทำธุระต่างๆอย่างเงี้ยสามารถใส่สบายแล้วก็ สามารถ mix ได้กับทุกลุคครับผม
แล้ววันนี้เองธีม
ใช่ครับ
ในคอลเลกชันของเราที่เราใส่
วันนี้ใส่คอลเลกชัน Jeremy Will มาครับ
เป็นไงบ้างครับ
น่ารักมากๆพอ
เข้ากับตัวเราไหม
ใช่ครับ ก้าวก็ชอบใส่แบบนี้แหละครับแขนยาวอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็พอได้มาใส่ตัวเนี้ยลายก็น่ารัก แล้วก็กางเกง หยิบใส่ได้กับทุกตัวในตู้เลย <laughs> เป็นเสื้อที่ใส่แบบได้กับหลาย ๆ ตัวมาก
ครับผมงั้นเชิญชวนให้
อืม
ลองมาดูคอลเลกชัน3คอลเลกชันนี้หน่อย
ใช่ครับก็สำหรับ Skecher นะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองมาหาซื้อหาใช้กันนะครับ เพราะว่า ก้าวใช้เองก็ ดีมากๆครับผมอยากให้ทุกคนได้มาลองกันนะครับ
ครับฝากทางผู้บริหารครับผมฝากถึงแคมเปญในครั้งนี้
ก็จริงๆสุดท้ายท้ายสุดนะครับก็อยากฝากถึงชาวนนทบุรีเลยนะครับว่าจริงๆ store เนี้ยเป็น flagship store ของชาวนนทบุรีนะครับก็อยากให้มาลองเลือกซื้อเลือกใช้สินค้า Skecher กันคือเรามีสินค้าเยอะมากจริงๆนะครับแล้วก็ store เนี้ยเป็น store ที่เรียกได้ว่าเป็นคอนเซปต์ใหม่ของเราจริงๆเรา มีพนักงานมีโปรโมชั่นนะครับแล้วก็ อยากให้มาลองเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับ
ค่ะ
มีแคมเปญอะไรส่งท้ายปีด้วยไหมครับสำหรับ Skecher เอง
ก็จริงๆ ตอนนี้เรามีโปรโมชันอยู่นะยิ่งช่วงนี้เป็นช่วง Black Friday ใช่ไหมคะคือถ้ามาซื้อช่วงนี้เนี่ยซื้อ1คู่ลด 30% แต่ถ้าซื้อ2คู่ลดไปเลย 50%
ใช่คือแล้ว2คู่ที่ลด
นะคะ
50% นะครับคือเป็นสินค้าใหม่นะครับดังนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่แบบเราคืนกำไรให้กับลูกค้าจริงๆนะครับ
อืม คือจริงๆแล้วอยากจะบอกอย่างคือจริงๆชุดน่ะค่ะตอนนี้มันมีชุดของเด็กด้วยเพราะฉะนั้นตัว Hello Kitty เนี่ยเราสามารถที่จะ match กันได้แม่กับลูกใส่ด้วยกันได้นะใช่
ใส่เป็น buddy คู่แม่ลูกได้นะครับแล้วก็รองเท้าก็เหมือนกันเราก็มีตัวที่มันเป็นแบบ
ใช่ค่ะ
mix and match กันได้
ค่ะ